ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งตามเคยนะคะ สำหรับคำศัพท์ในวันนี้เจ็บป่วย ต้องพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ในวันนี้ก็คือคำว่า โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลภาษาเขมรออกเสียงว่า มวลตีเปต มวลตีเปต แปลว่าโรงพยาบาลนะคะ เป็นคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤต คำแรกมวลตี มวลตี จากคำว่ามนทิระ ซึ่งภาษาไทยเราใช้มนเทียนนั่นเอง รวมเข้ากับคำว่าเปต เปต หรือแพทย์ ก็คือสถานที่ของแพทย์นะคะ มนตีเปตรวด มนตีเปตรวด แปลว่าโรงพยาบาลของรัฐ หรือโรงพยาบาลรัฐ มนตีเปตแอกจวน มนตีเปตแอกจวน ก็แปลว่าโรงพยาบาลเอกชนค่ะ เราบอกว่าไปพบหมอที่โรงพยาบาล ก็จะพูดว่า ទៅជួបគ្រូពេទ្យឯមន្ទីរពេទ្យ ទៅជួបគ្រូពេទ្យឯមន្ទីរពេទ្យ ไปพบหมอที่โรงพยาบาล មន្ទីរពេទ្យឈ្មោះអី មន្ទីរពេទ្យឈ្មោះអី โรงพยาบาลชื่ออะไร แต่ภาษาไทยเราก็มักจะโรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาลไหนนะคะ មន្ទីរពេទ្យឈ្មោះអី មន្ទីរពេទ្យឈ្មោះអី โรงพยาบาลชื่ออะไร หรือโรงพยาบาลไหน โรงพยาบาลอะไร នៅមន្ទីរពេទ្យរដ្ឋមានអ្នកជំងឺជាច្រើន នៅមន្ទីរពេទ្យរដ្ឋមានអ្នកជំងឺជាច្រើន แปลว่าที่โรงพยาบาลรัฐมีคนไข้จำนวนมาก ភាគច្រើនអ្នកមានទៅជួបគ្រូពេទ្យឯមន្ទីរពេទ្យឯកជន ភាគច្រើនអ្នកមានទៅជួបគ្រូពេទ្យឯមន្ទីរពេទ្យឯកជន แปลว่าส่วนมากคนมีเงินไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน អ្នកគ្រូពេទ្យម្នាក់នេះធ្វើការនៅមន្ទីរពេទ្យណា អ្នកគ្រូពេទ្យម្នាក់នេះធ្វើការនៅមន្ទីរពេទ្យណា แปลว่าคุณหมอท่านเนี้ยทำงานที่โรงพยาบาลไหน อาจจะไปพบหมอที่คลินิกนะคะ แล้วก็อาจจะถามคนอื่นก็บอกว่าคุณหมอท่านเนี้ยท่านทำงานที่โรงพยาบาลไหน อาจจะตามไปรักษาที่โรงพยาบาลดีกว่าที่คลินิกนะคะ วันนี้คำว่าโรงพยาบาลค่ะ คิดว่าท่านผู้ฟังคงจดจำได้นะคะ មន្ទីរពេទ្យ មន្ទីរពេទ្យ แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้ว ดิฉันก็ต้องลาท่านผู้ฟังไปแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ ចា សូមគោរពលា
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา